สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ Pimmony นะคะกับเกม Seven Knight 2 เนาะ ก็อย่างที่อย่างที่ชื่อคลิปบอกเลยว่าจะพาทุกคนเนี่ยไปฟาร์ม map เขียวปกติเพื่อหาของแดงกันนะคะ โดยที่พลังต่อสู้ทีมของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าๆนะคะ หกหมื่น ปลายๆเนาะตอนที่ Pimmony ไปครั้งแรกอะอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน แต่ตอนนี้มันเป็น หกหมื่นเก้าพัน แล้ว โอเค ไปดูกันเลย เราจะไปฟาร์มของแดงที่ไหนกันก็คือไปฟาร์มที่นี่นะคะ field ล่าสมบัติ ตรงนี้ มันจะมีอยู่สาม map เนาะที่เป็นใช้แผนที่เขียวนะคะ อ่า เราจะฟาร์มที่อันแรกเนาะใจกลางทุ่งหิมะริมหาด เพราะว่า เราต้องการ นี่ค่ะเซตของสาย ดี พี เอส เนาะเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มอัตรา critical นะคะ แล้วก็เพิ่ม level skill เนาะ ส่วนประดับนี่ก็ ได้มาก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะคะ ถามว่าดีไหมก็ อาจจะยังไม่ตอบโจทย์สำหรับ Pimmony เนาะที่ Pimmony อยากได้คือสายประดับคืนชีพมากกว่าเพราะเอาไปลง พี วี พี นะคะ อ่ะทีนี้มาดูทีมของเรากันบ้าง เห็นไหมคะว่าพลังโจมตีของทีม Pimmony เนี่ยอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน เนาะตอนที่มาครั้งแรกเนี่ยอยู่ หกหมื่นเจ็ดพัน ก็คือเราต้องการ ดี พี เอส สองตัวนะคะ ตัวแรกก็คือลาเชล ลาเชลเนี่ย ใส่เป็นเซตโจมตีเลยค่ะ เพราะว่า อ่าเวลานางเสกเกราะเนี่ยมันจะแรงตามพลังโจมตีของนางนะคะ ตอนที่ Pimmony มาครั้งแรกเนี่ย ไม่มีของแดงสักชิ้นเลยนะ ของฟ้าหมดเลย แต่ว่าเป็นของฟ้าบวกห้านะคะ ก็ได้ของแดง drop มาหนึ่งชิ้นก็คือเสื้อเกราะ ส่วนหมวกเนี่ยเพิ่งได้ตอนที่ได้เสื้อเกราะมาแล้วก็บวกบวกบวกจนค่าพลังของ ไอ ดี เนี่ยมันได้ของแจกฟรีเป็นหมวกอันนี้มานะคะ ต่อไป ดี พี เอส คนที่สองก็คือโคเซตนะคะ ของ Pimmony โชคดีได้โคเซตแดงมาเนาะโคเซตก็ใส่เซต critical ค่ะ ส่วนใครที่มีโคเซตเป็น ดี พี เอส ตัวอื่นๆก็ได้นะคะ จะเป็นสายประชิดหรือสายยิงไกลได้หมดเลย ไม่เกี่ยงเลยนะคะ ขอแค่เป็น ดี พี เอส ตัวที่แรงที่สุดใน ไอ ดี ของคุณก็พอ ต่อไป sup นะคะ sup มีสองตัวคือหนึ่ง น้องเชนะคะ น้องเชเนี่ยก็ ใส่เซตเพิ่ม level skill เนาะจริงๆอ่ะถ้ามีเซต ลด cooldown ก็ใส่ลด cooldown ให้น้องเชเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าจะดีกว่าเพิ่ม level skill นะคะ แต่ว่าพอดี Pimmony ทำเซตลด cooldown แค่เซตเดียว ซึ่งมันอยู่ที่คารินไปแล้วเนาะ คารินก็ใส่เซตลด cooldown นะคะ ตามปกติ อ่ะ ส่วนแผนที่ใช้รูปแบบก็คือเป็นรูปแบบโจมตีเร็วนะคะ จริงๆ Pimmony มองว่าแผนอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆนะอัพอัพเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแผนไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ในใน field ล่าสมบัตินี้นะคะ ส่วนสัตว์เลี้ยงคือใส่สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุด ถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มผล buff ใน field ล่าสมบัติ เช่นเพิ่มโอกาสเจอบอสเพิ่มอย่างเงี้ยก็ใส่ไปเลย แต่ว่า Pimmony ไม่มีนะคะ ก็เลยใส่ สัตว์เลี้ยงสีฟ้าปกติทั่วไป อ่ะ มาดูกัน ก็จะโหลดนานนิดนึงนะเพราะว่า Pimmony เล่นใน แอล ดี Player ไงเพราะว่า พี ซี Launcher Pimmony มีปัญหา ทีนี้เข้ามาถึงเนี่ยเอา auto ออกก่อนเลยนะคะอันดับแรก ในแผนที่นี้จะมี monster อยู่สองตัวก็คือคูเอซ่ากับเกลลูนะคะเราจะไม่ตีคูเอซ่าเนาะเราจะตีเกลลูมันคือคูเอลชาหรือคูเอลซ่าโอ้ Pimmony เรียกคูเอลซ่าไปแล้วกันเนาะถ้าเกิดเรียกผิดขออภัยด้วยเราจะไม่ตีคูเอลซ่านะคะเราจะตีเกลลูเนาะเพราะฉะนั้น อันนี้แล้วก็วิ่งผ่านไปเลยค่ะ ไอ้ map ฟิลล่าสมบัติเนี่ยมอนมันไม่ตีเราก่อนเนาะเราก็วิ่งหามอนที่เราต้องการได้เลย เอออ้าว นี่ก็คูเอลซ่าอีกแล้ว เกลลูเขาจะเป็น monster น้ำแข็งนะคะนี่อยู่ตรงนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อ่าพอมาถึงแล้วก็สลับให้เป็นโหมดโจมตีปกติเนาะอย่าอย่าเอา auto นะ แล้วเราก็เริ่มตีได้เลย พอเริ่มตีปุ๊บก็สลับมาเป็น auto ได้ตามปกติค่ะเอาราเชลเนี่ย ไป หันหน้าบอสออกจากทีมนะคะ ส่วนข้างหลังอีกสามคนก็ feel free ไปเลยจ้า ตีฟรีตามปกติไม่ต้องหลบ skill ไม่ต้องอะไรเลยนะคะไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย แล้วก็ ultimate นี้เราจะไม่กด auto นะคะเพราะว่า บางที น้องเชเขากด ultimate ตอนที่ ultimate เพื่อนกำลังจะเต็มอยู่แล้วมันก็เสียดายเกรดเนาะ เนี่ยค่ะก็คือใส่ sup สองตัวราเชลเขาแทงได้โอเคท่านี้ถ้าเขย่ากระแสที่มีหลอดไล่เนี่ยเราต้องหลบนะคะเราจะไม่รับเนาะเพราะถ้ารับอ่ะอาจจะตุยได้นะ เนี่ยค่ะเกรดของเชเต็มแล้วแต่ว่าเกรดของโคเซตก็ใกล้เต็มเหมือนกัน ก็รอให้โคเซตใช้ skill ก่อนแล้วค่อยกดของน้องเชนะคะจะได้ไม่เสียเกรดไปฟรีๆเนาะ โอเคก็เนี่ยค่ะทำแบบนี้ไป อ่ะขยับกระแสมาลบ แล้วก็กลับไปที่เดิม คือ Pimmony มองว่า Seven Knight 2 อ่ะรูปแบบการต่อสู้มันคือ light party ของ Final สิบสี่ แบบที่เราบังคับเองทุกคนน่ะ นึกออกไหม อย่าง Final สิบสี่ คือเราเล่นแค่ตัวละครเดียวใช่ไหมแต่ว่าอย่าง Seven Knight สอง คือเราเล่นสี่ตัวละครครับมันคือ light party ของ Final สิบสี่ แหละก็เทคนิคเหมือนกันเลยแท้งเอาบอสหันหน้าออกจากทีมส่วนที่เหลือก็ยืนตำแหน่งดีๆคอยทำ damage แล้วก็ heal อะไรอย่างเงี้ย ส่วนคารินเนี่ยเราเอามาไว้เพราะว่าฉุกเฉินเนาะเผื่อแบบว่ามีใครตายอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะช้านิดนึงนะคะเพราะว่าพลังโจมตีเราน้อยเนาะ ถ้าใครที่แบบว่า ดี พี เอส แรงๆกว่านี้ก็ จะไวกว่านี้มากนะคะ โอเค พอตายแล้วเราก็หยุด เอา auto ออกนะคะ แล้วก็สลับมาเป็นปุ่มโจมตีปกติเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ต้องไปไหนค่ะ เดี๋ยวรอเขาเกิดตรงนี้แหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากด auto เดี๋ยวมันวิ่งไปตีไอ้คูเอลซ่าไง มันน่าจะอ่านว่าคูเอชาแหละ เพราะว่าชื่อน้องเชอ่ะ Pimmony ก็อ่านเซตอนแรกรู้สึกว่าซอโซ่กับชอช้างมัน มันดูใกล้เคียงกันมากเลย ฟอนต์นี้ อ่ะ เกิดแล้วเราก็ตีเลยค่ะ แล้วก็สลับมาเป็น auto เหมือนเดิม Pimmony ไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจว่าถ้าเปลี่ยนจากราเชลเป็นแบบว่าสายประชิดคนอื่นๆ เช่นเดลโลน หรืออะไรเงี้ยจะไหวไหม แต่คิดว่าน่าจะไหวนะคะ แต่แค่ว่าตัวราเชลเนี่ยเขามี buff แล้วก็ debuff ที่ช่วยทีมได้เยอะอะเนาะ แต่เดลโลนเขาจะเป็นแบบสาย ดี พี เอส จ๋าซะมากกว่า ซึ่ง Pimmony ไม่มีไงอยากได้เหมือนกัน ตอนแรกคิดว่าตู้ที่จะมาต่อจากตู้ลูดี้สไปจะเป็นป่าเดลโลน แต่ปรากฏว่าไม่ใช่เป็นอีวานนะคะ ก็ดองเพชรต่อไป ส่วนแคลร์ก็ไม่เปิดอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเรามีโคเซตแล้ว แล้วก็มียอนฮีแล้วนะ ก็คือแบบนี้ไม่ต้องใช้แทงเลย รูดี้อีวานก็คือไปพักก่อนจ้ะ อือฮะ ก็มันจะยัง auto ไม่ไหวเนาะ เพราะว่าพลังต่อสู้ทีมเราเนี่ยมันอยู่แค่ หกหมื่นเก้าพัน เองอะ ถ้าสัก เจ็ดหมื่น กว่าๆเนี่ยก็คิดว่าอาจจะเปลี่ยนละ อาจจะเอาลูดี้มาแทนลาเชล แล้วก็เป็นสามคนที่เหลือเหมือนเดิมนะคะ คิดว่าน่าจะ น่าจะ auto ไหว ก็คือปล่อยแล้วก็ไปนอนเลย แล้วก็คนที่ไม่มีโคเซตแดงใช้ ดี พี เอส อื่นๆได้ไหมได้นะคะ เอาตัวที่แรงที่สุดใน ไอ ดี ของเรามาเลย ตัวอะไรก็ได้สายประชิดสายระยะไกลได้หมด เพราะยังไงบอสเขาก็ตีแต่ตัวลาเชลอยู่แล้วอะ หรือใครที่แบบว่าปั้นลาเชลแรงๆเอาไว้ โอเค ได้หินอัปเกรดมานะคะ แล้วก็เล่นต่อเลย เอา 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 auto ออกเนาะ ก็ยืนรอตรงนี้เหมือนเดิม งั้นเราก็ไปอัปเกรดก่อน จะได้เพิ่มพลังขึ้นมาอีก จะติดไหมทุกคน ช่วยกันภาวนา อธิษฐานออเดอร์ไอทศพล ปึ๊บ นั่น แล้วก็ drop เม็ดเดียวด้วยนะ จะ drop หลายๆเม็ดก็ไม่ได้ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าถ้าบอสเกิดแล้วทีมเนี้ยมันจะสู้กับบอสไหวไหมนะคะ ซึ่งทีมนี้ก็ spoil เลยแล้วกันว่ามันไหว แต่เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะคะ เดี๋ยวรอบอสมันเกิดก่อนละกัน เรา warp ไปตอนที่บอสเกิดเลย ปิ้ง อุ้ย เอาล่ะ ตอนนี้บอสก็เกิดแล้วนะคะ ตีไปถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันกว่าบอสจะเกิด พอบอสเกิดปุ๊บก็กด auto ได้เลย เดี๋ยวเขาจะวิ่งไปหาบอสเองเนาะ บอสก็คือมิโนทอร์แห่งความหนาวเหน็บนะคะ มาดูกันว่าทีมไม่มีแท้งแบบนี้จะตีบอสไหวไหม เปิบเปิบเปิบอีกแปดสิบเมตร วิ่งเข้าทุกคนก็สำหรับบอสนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ เขาสลับเป้าไปตีใครก็ไปบังคับคนนั้นเนี่ย เขาสลับมาตีโคเซตแล้ว ซึ่งก็น่าจะตีโคเซตจนจบนั่นแหละ เพราะฉะนั้นอีกสามคนที่เหลือเราก็ปล่อยเลย กด auto ultimate เลยก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องมาคอยบังคับ มามาตามมาจ้ะเลือดบอสจะลดไวมากนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น ชิลค่ะ ก็เอาโคเซตลากไป ส่วนที่เหลืออีกสามคนก็ตามตีเนาะท่านี้ต้องหลบนะคะเนี่ยบอสคือแบบชิลมากอะตายซะ ก็จบแล้วนะคะ กับ monster ใน field ล่าสมบัตินี้นะคะ ใครที่แบบพลังโจมตีต่อสู้ทีมเนี่ยไม่สูงมากก็ลองมาเล่นกันได้นะคะ ด้วย trick นี้เนาะ Pimmony เชื่อว่าไม่ต้องเป็นโคเซตแดงก็ไหว แต่อาจจะนานนิดนึง อืม เอา ดี พี เอส ตัวที่แรงที่สุดของเรามา carry ทีมได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ Pimmony ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอให้ไปฟาร์มกันแล้วของแดงเนี่ย drop กันทุกคนทั่วๆ จะได้มีพลังต่อสู้ทีมสูงๆ เพื่อไปสงคราม Guild War กันที่จะถึงนี้นะคะ วันนี้ Pimmony ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ